สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เอา จุดเสียหายหรูๆบ่อยๆของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่มีรถไถอีกจุดหนึ่งเด้อครับมาให้เบิ่งครับ นี่เลยครับ ลูกหมากครับ นี่เลยครับ ตัวลูกหมาก ลูกหมาก สาเหตุของลูกหมากครับที่เสียหายนะครับ มันจะมีอยู่2สาเหตุหลักๆนะครับ คือ1นะครับ เกิดการฉีกขาดของลูกยางครับ ของยางกันฝุ่นครับ ถ้ายางกันฝุ่นตรงนี้ฉีกขาดนะครับ พวกขี้ดินเศษหยังเศษดินเศษหยังก็สิเข้าไปทำลายกัดกร่อนพวกเศษเหล็กมันเกิดให้เฮ็ดให้เกิดการหลวมคลอนของลูกหมากกับเสื้อลูกหมากนะครับ แล้วก็2เฮาบ่อัดจระบีอยู่ที่หัวไอ้ลูกหมากครับ หัวลูกหมากมันสิมีจุดอัดจระบีตรงนี้ครับ ต้องอัดจระบีอย่างสม่ำเสมอนะครับ2อย่างนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องไปดูแลในส่วนนี้ในเด้อครับเด้อว่าซั่นเฮาสิได้ซ่อม แล้วก็ใช้งานอย่าง ยาวนานได้ครับสวัสดีครับ